อ๋อ
ทุกคนคะ ยินดีที่ได้รู้จัก
Image Character อย่างเป็นทางการของ G-Quest
รามี่เรปเปอรินค่ะ
รามี่และเบอร์ลินค่ะ
ผีเสื้อผู้โบยบินไปดังใจฝัน โจโนะอามุ
แสงจันทร์ก็คือเวทมนต์ของฉัน ยูมิสกิลูน่า
พวกเราสองสาว
พวกเราสองสาวรามี่และเบอร์ลิน
รามี่เรปเปอริน
จะเติมไฟให้
จะเติมไฟให้ G-Quest เองค่ะ
G-Quest เองค่ะ Ride Masked Magician แฮร์รี่ จงส่องประกาย ตัวฉันอีกคนหนึ่ง ก้าวสู่เวทีระยิบระยับ Stride Generation
สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ clan เพลมูนสาย Mask Magician Harry ก็นะครับผม ผู้เล่นก็จะเป็นยูมิสกิลูน่าครับผม นะน่ารัก ชอบชอบซิมมาก ก็นะครับผมไปเห็นคอมเมนต์ใต้คลิป fight เพลมูนอ่าแฮร์รี่พะทะอ่าเจ้าในส่วนของซิลเวอร์ทอนลูเคียปีนัทนะครับผม ก็มีคนอยากเห็น deck profile กันเยอะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่า deck profile ที่จะเห็นต่อจากนี้จะไม่ได้เหมือนกับในคลิปนะครับผม เพราะนี่คือการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วที่ว่ามันเหมาะกับการเล่น วงเล็บอาจจะสำหรับผมคนเดียวก็ได้ ก็สามารถดูเป็นแนวทางนะครับผม ก็ไม่เสียเวลามากกว่านี้แล้วแหละ ไปรับชมเนื้อหาได้ในคลิปกันเลยจะดีกว่านะ โอเค ไปเลย มาเริ่มกันที่เกรดสามใบหลักครับผมกับสายเพลมูนแฮร์รี่กันนี่เลยครับ Mask Magician Harry ใส่ไปสี่ตัว ก็มีสอง skill ผมก็มาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อน skill แรกครับผม auto vanguard เมื่อลงสนาม เลือกช่อง rear guard หนึ่งช่องที่เพิ่มขึ้นมา ช่องนั้นจะกลายเป็น stage จนจบ fight นะครับผม อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ stage นะครับ stage ก็คือการเลือกช่อง Accel หนึ่งช่อง และมันจะเป็น stage จนจบ turn คือเราจะไม่ได้ Imaginary Gift Accel วางช่องอื่นเพิ่มนะครับผม เพราะว่า Imaginary Gift Accel เนี่ย มันจะวางซ้ายขวาสลับกันใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น stage เนี่ย เลือกช่องใดช่องหนึ่งแล้ว ถ้าหาก ride ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องเอา Gift Accel นั้นน่ะ ลงช่อง Accel ใบนั้นเหมือนเดิมผมเป็น stage และพลังก็จะบวกซ้อนกันนะครับผมเหมือนการวาง Force Marker นั่นเอง skill ที่สอง Active Vanguard once per turn Counter Blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ call การ์ดที่มีคำว่ามาเกียดอในชื่อการ์ดจาก soul คุณไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard unit เหล่านั้นพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn และถ้า vanguard เขาแข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า สามารถ call ได้สี่ใบแทนสองใบนะครับ ก็นำมาสร้างสนามเพื่อให้ตัวเกรดสี่เราเล่นได้นะครับผม ก็เกรดสี่จะเป็นอะไรเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนครับ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเกรดสี่เลยแล้วกัน Starry Pop Dragon นะผมใส่ไว้สองใบ ก็มีสอง skill ผม ไม่ใช่สอง skill สิ มีสามเลย อ่า อันแรกก่อน Continue Rear Guard unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณที่มีคำว่ามาเกียดอในชื่อการ์ดที่แตกต่างกันทุกๆหนึ่งใบ ก็ยิ่งมีเยอะก็จะยิ่งบวกพลังเยอะนะครับผม แต่เท่าที่ดูมาก็มีแค่สี่ตัวนั่นแหละ แล้วก็ skill ที่สอง auto rear guard เมื่อลงสนามในช่อง stage คุณจะได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Accel หนึ่งใบนะผม ก็นั่นแหละ stage เอา Accel วางทับช่อง stage เหมือนเดิม แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี retire unit นี้เมื่อจบการต่อสู้นั้น ถ้า power ของ unit นี้เป็น สี่หมื่น หรือสูงกว่า unit นี้จะได้รับหนึ่ง critical จนจบการต่อสู้ และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่ความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้จนจบ turn นะครับผม ก็ดีครับผม ทำให้เพลมูนมีท่าปิดที่อีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างดีเลย อ่ะ แล้วก็เกรดสามใบสุดท้ายผมกับ Golden Beast Tamer นะครับผม ก็ติดไปสองใบ อ่า skill ค่อนข้างจะดึกดำบรรพ์นิดนึง skill แรกผม Continue Rear Guard ไม่ใช่ Rear Guard สิ Continue Vanguard ใน turn ของคุณ ถ้ามี unit ห้าใบหรือมากกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้น สามพัน นะครับผม ก็ปัดแค่เศษ สามพัน ในแถวหน้า ถือว่าตีเข้าแล้วกันก็หยวนๆกันไป skill ที่สอง auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่งนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของคุณ call การ์ดสองใบจาก soul นะครับผมลงช่อง rear guard ก็ไม่เกินสอง call ใบเดียวก็ได้ อ่า ก็มันมีท่าลับที่ทางเพจไทย Vanguard เคยทำให้ดูแหละ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนนะผมว่ามันทำยังไง ต่อไปไปที่เกรดสองครับ เกรดสองใบแรกนะผมกับ มาเกียดอพลาน่านะครับผมใส่ไปสามใบ ก็มี skill นะผม อ่าพวกเทคมาเกียดอเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วแหละ กับ skill auto เมื่อถูก retire จากช่อง guardian คุณสามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul แทนได้นะครับผม ก็การ์ดจากช่อง guardian หรือ intercept เนี่ยมันก็หนีเข้า soul นะผม เพราะว่าการที่เรา call guardian ลงไปเนี่ยก็ถือเป็นการ call จากมือ ก็เขาเรียกว่าการ call guardian ใช่ไหม แล้วก็เวลาป้องกันอะไรเสร็จเนี่ย unit เหล่านั้นที่อยู่ช่อง guardian จะถูก retire ลง drop zone ก็นั่นแหละครับผม เป็นเหตุผลว่าทำไมการ์ดแล้วสามารถนำเข้าสู่ soul ได้ แล้วก็ skill ที่สอง auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยความสามารถของการ์ดของคุณ ที่มีชื่อแฮร์รี่ในชื่อการ์ด unit นี้และ vanguard ของคุณพลังเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn นะครับผม ก็มาเพิ่มพลังให้กับแฮร์รี่และตัวเองได้นะครับผม เบ็ดเสร็จมันจะตีที่ power สองหมื่นสี่พัน นะผม เพราะว่าเทคแฮร์รี่บวก ห้าพัน เกรดสองใบที่สองผมกับมาเกียดอลูน่าเทคดากอนนะผมใส่ไว้สองใบพอ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ก็มีสอง skill ผมอ่ะ skill แรกถูก retire ช่อง guardian เอาตัวมันเข้า soul ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ skill ที่สอง auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยความสามารถของการ์ดคุณที่มีแฮร์รี่ในชื่อการ์ดนะครับผม ค่า cost ก็คือ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ คู่แข่งนำการ์ด rear guard ใบนั้นที่เราเลือกเนี่ยกลับเข้าสู่ soul ของตัวเองนะครับผม เป็นการเกลียนะครับผมเพิ่ม soul ให้ แต่ถ้าเพิ่มเป็นพวกโทเค็นเนี่ยก็โทเค็นจะกลับ token soul นะครับผมไม่ได้อยู่ใน soul แต่อย่างใด เกรดสองใบที่สามนะผมกับนี่เลย Guard Leader แจ็คกะลีนนะครับผม แจ็คกะลีนบอกว่า auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่ง ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ แสดงลอพิเจนป๊อปหรือว่ามาเกียดอในชื่อการ์ดรวมกันได้ไม่เกินสองใบนะผม และนำขึ้นมือ ถ้านำขึ้นมือสองใบ เอามือหนึ่งใบเสียบ soul คืนนะครับผม ก็หลักๆเนี่ย เอามาหามาเกียดอเล่นหรือว่าหาสตาร์รี่ป๊อปไม่ใช่สตาร์รี่สิ หาลอพิเจนป๊อปขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็เกรดสองใบสุดท้ายผมก็ขาดไม่ได้เลยกับลอพิเจนป๊อปนะผม นกพิราบของเรานั่นเอง นกพิราบหรืออีแรงวะ ช่างมันเถอะ น่าจะเหยี่ยว ก็มีที่กันสอง skill ผม skill แรกผม auto rear guard เมื่อลงสนามนำการ์ดที่มีคำว่ามาเกดอจาก drop zone หนึ่งใบนำกลับเข้า soul นะครับผม ก็ปกติเนี่ย เราก็จะทำการ intercept ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรา call เกรดหนึ่งไว้แถวหน้าแล้วไปตีเนี่ย เกรดหนึ่งมัน retire ช่อง guardian ไม่ได้ เพราะมันอยู่ช่อง rear guard ก็ตามนั้นผม เอามาเก็บมาเกดอเข้า soul นั่นเอง skill ที่สองนะ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง stage counter blast หนึ่งนำ unit นี้กลับขึ้นมือ ค้นหาสตาร์รี่ป๊อปดากอนไม่เกินหนึ่งใบ จากในกองการ์ด soul หรือ drop zone แสดงและลงช่อง stage นะครับผม จากนั้นถ้าทำการค้นหาจากกองการ์ดก็สลับกองให้เรียบร้อยนั่นเองก็ตามนั้นครับผมมันสามารถ combo กับเจ้าตัวของ Golden Beast Tamer ได้ทำให้เราสามารถเรียก Starry Pop Dragon มาตีได้ถึงสองทีเลยทีเดียว ถ้า counter blast มันเหลือนะ ก็เกรดสองมีแค่นี้ ต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกแล้วผมกับนี่เลยมาเกดอ Flying Python นะครับผมใส่ไปสามใบ ก็มี skill ทั่วไปของ unit ที่มีคำว่ามาเกดอในชื่อการ์ดนะผมอ่าเมื่อถูก retire ช่อง guardian สามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ได้นะผม ใครๆก็ต้องทำกันแหละ เอาเข้า soul แล้วก็ skill ที่สอง auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยความสามารถของค่า cost ของ unit ของคุณที่มีคำว่าแฮร์รี่ในชื่อการ์ด จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ต้องลงสนามด้วยความสามารถของแฮร์รี่เท่านั้นนะครับ มาเกียดอใบที่สองผมกับนี่เลย มาเกียดอ Dark Side Mirror Master นะครับผม ก็ skill ก็เหมือนกับ Flying Python นะผมกับ skill แรกถูก retire ช่อง guardian แล้วก็เอาเข้า soul แล้วก็ skill ที่สองฮะเหมือนกับเจ้า Flying Python เลย แค่เปลี่ยนจากการจั่วเป็นการหงาย damage หนึ่งใบนะผม ไม่สนว่าจะมีหงายหรือไม่หงาย เมื่อลงสนามความสามารถของแฮร์รี่หงายทันที ก็ถือว่าใช้ง่ายนะครับผม เกรดหนึ่งใบที่สามผมกับ นี่เลยฮะ อ่า Moonlight Melody Tamer Betty นะผม ใส่ไปสองใบ รู้สึกว่าถ้าภาค G เนี่ยมันจะเป็นตัวทำ wave ใช่ไหม เลือนลางมาก อ่า มีสอง skill ผมกับ skill แรก auto vanguard เมื่อลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ นำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul นะผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย สามารถนำการ์ดที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ย อ่ากลับเข้าสู่ soul ได้ใน turn แรกนะผม แล้วก็ skill ที่สอง Active Rear Guard ค่า cost คือ Rest Unit นี้ ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ นำการ์ดที่มีคำว่ามาเกดอในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul และที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวปิดสามหาเจ้ามาเกดอเข้า soul ได้เลย ก็ดีนะผม skill และเกรดหนึ่งใบสุดท้ายผมกับของสามัญที่เราต้องใส่กันแทบทุก clan นะผมกับ นี่ฮะ Masquerade Bunny หรือตัวที่เรารู้จักกันในตัวฐานะของทิ้ง stride อ่าของ ห้า G Unit สำหรับ clan เพลมูนนะครับผม ก็ยังไงเทคเปิดห้าหาสามเนี่ย ก็น่าจะใส่กันทุก deck อยู่แล้วแหละ อ่า มาดูที่ skill บวกพลังอย่างเดียวกันเลยก็แล้วกันนะ อ่า Continue Vanguard rear guard ถ้าคุณเคย call การ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่าจาก soul ใน turn นี้ พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน โอเค เทคเปิดห้าหาสามพูดทุกคลิปแล้วผมไม่พูดต่อแล้วกัน เสียเวลา อ่า ต่อไปพี่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับ ก็นี่เลยฮะ Heal Trigger สี่ใบนะผมเป็น heal ใบใหม่กับชื่ออะไรวะ Tender Breeder นะผม น่ารักครับผม ใส่ไว้ เบื่อตัวตลกลูกอมแล้ว รอพิทักษ์สองใบนะผมกับ นักสะกดจิตจากขุมนรกสองใบ อ่า แล้วก็เป็น draw trigger ธรรมดาอีกสี่ใบนะผม ก็ใส่คนละ art เลยละกันเพื่อความสวยงาม เป็นในส่วนของ Rainbow Magician แล้วก็ชื่ออะไรมา ขออ่านชื่อหน่อยสิ Mirror Lord Surmounter นะครับผม ก็จริงๆก็ใส่อะไรก็ได้แหละ เพราะมันก็เป็น draw trigger เหมือนกัน แล้วก็ Critical Trigger นะผม ที่มีความสามารถพิทักษ์กับ Dark Side Sword Master นะผม ก็เป็น Critical Shield สามหมื่นความสามารถพิทักษ์นะครับผม ถึงมันจะไม่ใช่ Perfect Guard ก็จริงแต่ว่ามันต้อง shield ตั้งสามหมื่นเนี่ย ไม่ต้องทิ้งมือเหมือน Perfect Guard ด้วย แต่ Perfect Guard มันก็ดีอย่างแหละ ที่ว่าตีมาเท่าไหร่ ทิ้งลงช่อง อ่าปาลงช่อง Guardian ทิ้งมือหนึ่ง ไม่โดนฮิตจนจบ turn ไม่ใช่จนจบ turn สิ จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็เป็น Critical Trigger ผมกับ Dynamite Juggler นะสี่ใบเกาะหน้าผม มันน่ารักแค่นั้นแหละ แล้วก็ขาดไม่ได้ผมกับตัวเริ่มของเรา กับนี่เลยฮะ Masquerade ใช่ไหม ไม่ใช่สิ Happiness Collector นะผมนะโฟกัสหน่อยกล้อง อ่า สวยๆเลย Full Art ก็เมื่อถูกไล่ทับจั่วหนึ่ง ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่า จะได้รับหนึ่ง Quick Shield นะครับผม ก็สายที่ใส่ trigger มาหน้าตาประหลาดๆเงี้ยคือ จะใส่ draw trigger ที่เป็นพิทักษ์สี่ใบมันก็ได้แหละ แต่อีกใจหนึ่งผมก็อยากใส่ critical เป็น sentinel ด้วยอ่ะ ก็ใส่มันหน้าตาประหลาดอย่างเงี้ยแหละ สบายใจ อ่า หรือถ้าใครอยากจะเป็นในส่วนของ critical สิบ draw trigger สอง ผมก็ไม่ขัดนะ มันก็เล่นได้ อ่า ที่ใส่ draw trigger เยอะเพราะว่าเราต้องการเล่นกับ Accel หนึ่ง เพื่อให้ Starry Pop มันตีถึง power สี่หมื่น ได้ง่ายๆนะครับผม ก็ใส่ไว้เป็นประมาณนี้แหละ trigger set ก็ลองไปปรับไปเปลี่ยนดูกันนะครับ ต่อไปไปที่ combo test กันเลย โอเคครับผม อ่า เริ่มมาที่ combo test กันเลย อ่า ก็จะแปลกหน้าแปลกตาหน่อยนะ เพราะว่า อ่า ช่วง ride เกรดหนึ่งถึงเกรดสองช่วงแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็เล่นๆตีๆไป อันนี้ผมจะสมมติในช่วง ride เกรดสามการ run skill เลยแล้วกัน อ่า อันนี้ ride แฮร์รี่ผมลงสนาม Accel หนึ่งนะผม อย่างที่บอกเราใส่ draw trigger เยอะนะผม เราจะเลือกเป็น Accel หนึ่ง ทีนี้ก็ skill Vanguard นะ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งฮะ ทิ้งเป็น Starry Pop call มาเกดอจาก soul ครับผม ชื่อต่างกัน อ่า อันนี้สมมติให้คู่แข่งเป็นเกรดสามด้วยเลยแล้วกัน จะได้ง่าย ดูหน้าเทค เอ่อ Mirror Master Flying Peliton แล้วก็พาน่า unit ที่ call บวกพลังเพิ่มขึ้นห้าพันชึบอ่า ลูกเต๋าแดงแทนจำนวนพลังนะผม ห้าพัน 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 แล้วก็ห้าพัน อ่าทีนี้ run text ทีละตัวเลย ลูน่าเทคครับผม เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ กลับไปอ่ากลับเข้า soul เจ้าของ skill ของ Mirror Master ฮะหงายหนึ่ง dam skill Flying Peliton จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill พลาน่า vanguard กับตัวเองพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นให้เต๋าเหลือสักอันหนึ่งแล้วกัน ได้รู้ จากนั้นผม อ่า นี่ฮะ call ลอพิเจียนป๊อปลงช่อง Accel Battle Phase นะผม ลอพิเจียนป๊อปตีหมื่นเก้าจบการต่อสู้ที่ตี counter blast เอาขึ้นมือ หา Starry Pop จากกอง soul หรือ drop zone ก็ได้ฮะหนึ่งใบลงช่อง stage ผมเลือกจากกองนะผมเพราะว่าเราต้องการรีดกองนั่นเอง อยู่ไหนวะอ่านี่ไม่ไม่ใช่นี่ เดี๋ยวนะ มายากลเล่นเราแล้วเหรอชึบชึบชึบอ้าวโดนมายากลกลับ อ่า ในกองไม่มีครับผม เพราะฉะนั้น อ่า ในตัวใน soul ซี่มีไหม ใน soul ไม่มี แสดงว่าอยู่ใน dam เหรอ ไม่อยู่ใน dam ช่างเหอะ call จาก drop zone นั่นแหละ Starry Pop Dragon นะ ได้หนึ่ง Accel ครับผม ลงช่องตัวเอง skill continue ฮะบวกหมื่นตามมาเกดอที่ชื่อต่างกัน หนึ่งหมื่นสองหมื่นบวกเพิ่มไปอีกสองหมื่นนะผม แล้วก็บวก Accel สอง ไม่ใช่ Accel สอง สิ Accel สองใบจะบวกอีก สองหมื่น เพราะ Accel หนึ่งใบละหมื่นเป็น สี่หมื่นนะผม Battle Phase เลย Vanguard โจมตี อ่า boost ไปด้วย พลังของแฮร์รี่ตอนนี้ประมาณ สามหมื่น เป๊ะนะครับผม อ่ะ Twin Drive first นะ draw trigger พลังให้ Starry Pop ไปเลย จะได้ตีแรง จั่วการ์ดหนึ่งใบ second นะ ไม่มี trigger ช่างมัน Starry Pop เป็นห้าหมื่น ทีนี้จะลำดับการตีตัวอะไรก่อนก็แล้วแต่คุณเลย เอาจะเอา rear guard ไถก่อนก็ได้ จะเอาตัวอะไรก็ได้ไถก่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วย Starry Pop ผม Starry Pop Dragon ห้าหมื่นสอง cri ห้าพิทักษ์ครับผม ตีเศษตัวระเบิด จบ turn นั่นเอง ก็ถ้าเป็นแฮร์รี่ การเล่นก็จะมีประมาณนี้ครับผม แต่มันจะมีท่ารับอีกท่าหนึ่ง เดี๋ยวผมขอ reset board แป๊บหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะโอเค set board เรียบร้อยครับผม ก็ไม่มีอะไรเลย อ่ะเพิ่มเติมคือผมจะมีการ์ดในมือแค่สองใบเท่านั้นนะ อ่ะ ride ครับผม Golden Beast Tamer Accel ลงช่อง stage นะครับผม เพราะว่าเทคแฮร์รี่บอกว่าจนจบ fight ต่อให้ ride Vanguard ใบใหม่ก็ไม่มีผลนะ ข้อรอพิเจียนป๊อป ตีก่อนนะสามหมื่นเก้า Vanguard counter blast หนึ่งอะตีเสร็จโดด Starry Pop Dragon จาก drop zone นะ superior call ได้รับหนึ่ง Accel ครับผม แปะทับไปเลย Starry Pop Dragon นะ เทคคอนหมื่นหมื่นจะบวกสองหมื่นสองหมื่นบวก Accel อีกสี่ใบ เป็นหกหมื่นสอง cri ห้าพิทักษ์ครับผม ตีเศษตัวระเบิด Vanguard โจมตีครับผม counter blast หนึ่งอะอ่า แล้วก็นำมือเหนือเสียบ soul เอานกพิราบเสียบ soul อะแล้วก็ call ไม่เกินสอง call นกพิราบไปนั่นแหละ อ่าลืมเมื่อกี้ลืมบวกสามพันจาก skill ด้วย จริงๆต้องตีหกหมื่นสามก็ตีน้องๆมาเคลิออนนะฮะ ก็ตีไปเถอะ อ่า Twin Drive first ไม่มี second ไม่มีช่างมา ช่างมานะผมรอพิเจียนป๊อปตีสี่หมื่นเก้าตีเศษนะ counter blast หนึ่งตัวขึ้นมือ Starry Pop Dragon call ครับผม Accel วันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ดนะผมเจ็ดตีละเจ็ดหมื่นสอง cri ห้าพิทักษ์อ่า ตีเสร็จตัวระเบิด ก็จริงๆท่านี้มีแค่สาม damage ก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าข้อควรระวังก็คือ ขอ ride แรกเป็นแฮร์รี่ก่อน แล้วค่อยมา ride เป็น Golden Beast Tamer ถึงจะท่านี้ติดนะครับ ก็ combo test แบบสั้นๆ ก็มีประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ deck profile ของเราในวันนี้ ก็สายแฮร์รี่เป็นอีกหนึ่งสายที่น่าเล่นนะผมกับ clan เพลมูนอ่าเป็นนะขอขยับมาหน่อย เออ ให้เห็นหน้าในส่วนของลูน่าจังให้ชัดๆ อ่า ที่เล่นนี่ก็เพราะซิมนะผมชอบสองไอดอลคนนี้มากลูน่ากับอามุอ่า combo คงไม่มีอะไรต้องพูดแล้วแหละ เพราะว่าทำให้ดูหมดแล้วในคลิป ก่อนหลักๆที่ควรระวังก็คือ อย่าลงผิดตัวผมเหมือนในคลิป fight ที่ผมเคยทำไป อันนั้นลงผิดแล้วแบบไม่น่าให้อภัยเลย อ่าแล้วก็ในส่วนของ Imaginary Gift ที่เราสามารถเล่นได้เนี่ย อ่าจะสามารถเล่นได้ทั้ง Accel ทู และ Accel วัน เลย แต่ถ้าเห็นผลที่สุดก็คือ Accel วันนะครับผม เพราะว่ามันใบละหมื่น มันเหมือนกับการวาง Force Marker แบบแปะเรื่อยๆอ่ะ เหมือน Genesis วันเคลิออนตีอะไรประมาณเนี้ย แล้วที่สำคัญคือ Starry Pop บวกคีนะครับผม ห้ามพิทักษ์ ก็ดีกว่าดีกว่าวันเคลิออนนะครับผม เพราะว่าวันเคลิออนมัน มันได้เช็คตามเกรดที่เจออะแต่ไม่มีห้ามอะไรเลย ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ผมกับเพลมูนสาย Mask Magician Harry ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ครับผมกดแชร์และ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูในส่วนของคลิป Deck Profile แกรนบูสายในโรสนะครับผม ก็อาจจะลงคลิปคู่กันนั่นแหละ แค่อาจนะ ถ้าใครเห็นคลิปคู่กันก็นั่นแหละ ขยัน โอเค สมควรแก่เวลาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย